สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber และเกม Pokemon Iridium เวอร์ชันครับผม เกมนี้เป็น ROM hack ของโปเกมอนภาค HeartGold นะในเครื่อง เอ็น ดี เอส นะผมเล่นในมือถือคอมอะไรก็ได้นะเล่นได้หมดอ่ะ <laughs> ไปเล่นกันเลยนะครับผม ไป โอเคนะครับผม สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของโปเกมอนนะ โอเค นะผมสิ่งนี้เรียกว่าโปเกมอนยังไงล่ะ เราอยู่ในภูมิภาคที่ชื่อว่า Iridium โอเค ถ้าเธอน่ะเป็นใครกัน นี่เลยครับ ผมคนนี้ฮะ แต่จำชื่อผมไว้ให้ดีนะ S อ่า lower อ่า A I B E R สะกดอย่างนี้นะลง เออ เอาละ เฮ้ย เขาบอกว่า อ่า จะมองเห็นดวงดาวได้ชัดที่สุด ในคือก็คือในคืนที่มืดมิด อ๋อ นะฮะ ไปต่อนะครับผม <coughs> บางทีเรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องจริง บางทีเราถูกกำหนดไว้ให้เปล่งประกายเจิดจ้ากว่า Iridium Flare ก็เป็นไปได้ มีบางที่ที่ไหนสักแห่งเนอะนอกจากนั้น มีคนกำลังมองหามาที่เรา เราจะส่องสว่างเท่ากันหรือไม่ เราคือแสงสว่างใช่หรือไม่ เราคือ Iridium Flare ใช่หรือไม่ นะฮะ <coughs> บางที อืม พ่อบอกว่า ใช่แล้วถูกต้องเลย เอาเลย มาแชมป์ วู้ฮู้กระทืบมันให้เละเลย โอ้ ลูกนะฮะ อาหารเราหมดแล้ว นะ มาเป็นแชมป์ไปซื้อของ จาก White Forest กันเถอะ อืม อย่าลืมเอาโคล่ามาให้ด้วยนะ อย่าลืมใส่รองเท้าด้วยนะ โอเคนะ <coughs> ใช่แล้ว เช้าวันพฤหัสบดีวันธรรมดานั่นแหละ อืม เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีสีม่วง <laughs> บางที่นะฮะ วันนี้อาจจะเป็นวันนั้น อืม level cap ตอนนี้อยู่ที่ห้านะครับผม โอเค เรามาดูที่กระเป๋ากันดีกว่านะครับผม ตอนนี้เนี่ยกระเป๋ามีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรเลย <laughs> นะฮะ อันนี้หน้าต่างของ save นะ save ค่อนข้างนานนะ เพราะว่าเป็น เอ ดี เอส เนาะ ไปที่ Option นะฮะ ตัวหนังสือให้เป็น Fast แล้วกันนะฮะ อ่า อันนี้คือ Trainer Card เนาะ เข็มกัดยิมแต่ละอันยังไม่มีนะฮะ โอ้วิ่งได้แล้ว อุ้ย เฮ้ Saiber ว่าไงครับ นะไอริสบอกว่า Happy Birthday อืม สุขสันต์วันเกิดนะ ฉันตื่นเต้นรอ ฉันรอเธออยู่นะ นะครับผม ไอริสบอกว่า เพื่อนวันนี้เป็นวันอายุครบรอบ สิบห้า ปีของเธอแล้ว จำได้ไหม หมายถึงอะไร อืม เธอไล่โปเกมอนตัวแรก ศาสตราจารย์โลวันก็ยังส่งข้อความมาถึงเธอ อืม เดี๋ยวนะ พ่อของคุณไม่ได้ให้จดหมายมาเหรอ โอ้โห นะฮะ Y I K S นี่คือหมายความว่าอะไรอ่ะ ได้เป็นโอ้โห นะฮะ มันควบคุมได้แต่เรามาถึงจุดนี้แล้ว ไปกันเถอะ อืมอืมอืมอ่ะ กระเป๋า <coughs> โอเค จากนี้แหละ ศาสตราจารย์โลวัน One thing I don't know why I D and don't know why เอาอะ โอ้ ฉันไม่เคยเข้าไปในห้องแลบนี้มาก่อนเลย นี่โมคุโร่ อืม โมคุโร่ดูตื่นเต้นมากที่จะได้พบเธอ อ่า เจ้า <laughs> ตัวน้อย ฉันรักมากเลย โอ้โห ยังไงก็ต้องไปพบศาสตราจารย์ก่อนล่ะ ไม่เอา ฮะ อืม คุณในสุดเธอก็มาแล้วนะ สุขสันต์วันเกิดนะ Saiber ว่าไอริสนะครับ มีน้ำใจมากรอจนกว่าเธออายุ สิบห้า ปีถึงจะได้รับ โปเกมอนตัวแรก อืม โอ้ นั่นมัน X New เหรอ X New เออ มันชื่อว่าอะไรนะ X New เนี่ย เออ มันชื่อว่าคิบาโกะนะฮะ เออ ไป search Google มาเลยนะ <laughs> นะครับผม ฉันขอตัวนี้ได้ไหม ศาสตราจารย์โลวันบอกว่า แน่นอนมันเหมาะสมแล้ว ฮะ ที่เธอเลือกก่อน Saiber เธอสามารถเลือกโปเกมอนตัวอื่นๆได้นะ อืม ในห้องแลบห้องนี้มีทั้งหมด สิบสี่ เอ้ย ยี่สิบสี่ ตัว โอ้ หมดนี่เลยเหรอ หมดนี่เลยเหรอ เออ มีพี่กบด้วยฮะ พี่มีพี่กบด้วย มีพี่กบด้วย จะพลาดได้ไง เอากบมา กบมา ฟล็อกกี้ อือหือ มีพี่กบด้วย อ่า โอเค ตัวชื่อฟอกกี้ไป อ่ะ ศาสตราจารย์โรวันบอกว่านะครับ เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมหวังว่าคุณจะได้รับ Pokemon ที่ อ่า เป็นเพื่อนที่ดีในการเดินทางของเธอนะครับผม ฉันขอให้เธอเดินทางมาค้นหา Pokemon ให้มากที่สุดให้มาก ได้ด้วยนะ นี่คือโปเกเด็ก ตอนนี้ฉันควรเตือนคุณนะ เกี่ยวกับอันตรายที่นี่ ได้รับข่าวจากอาจารย์ท่านอื่นว่ามี อ่า อะไรนะ ความชั่วร้ายอยู่บ้าง นั่นคือกลุ่มพลาสมาและกาแล็กติก อืม พวกเขากำลังทำบางอย่างที่ชั่วร้ายอยู่ แต่ฉันไม่รู้ว่าคืออะไร โอเค นะฮะ ฉันเต้นมากกับ Pokemon ตัวแรกของเรา นะฮะ ว่ารู้ไหมว่าเราจะมีการต่อสู้ครั้งแรกแล้ว นะ let's go ไปข้างนอกกันเถอะ ไป อยากจะสู้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่จัดให้ อืม มาเจอไปแล้ว มา ว้าว this is so exciting มันน่าตื่นเต้นจริงๆ exciting จนแทบเราไม่ไหวแล้ว ที่จะสู้ต่อสู้ครั้งแรกของเรา Let's do it go Let's battle versus Iris ปืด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  จอกกเจ้ อะไรครับเนี่ย รับไป Quick Attack เลีย Quick Attack Quick Attack Quick Attack เรียบร้อย โอเคนะเราจะได้ฟัน โอเค สนุกมากเลย ฉันต้องการที่จะเรียนรู้ว่าการ battle เนี่ย เออ ตั้งแต่จำความได้แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะผม ใครก็ได้ช่วยค่อยแน่ อ่ะ ใครวะ Professor เอิมปะ ไม่ใช่เนาะ ลิกกี้บอกว่า Saiber ไอริส ขอบคุณพระเจ้าที่คุณ ฉันพบใครสักคนหนึ่ง มีอะไรเหรอ ลิกกี้ เกิดอะไรขึ้น เออ คือว่าน้องสาวของฉันมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาล้อมเธอไว้ และขโมย Pokemon ของเธอ เราต้องการคนไปช่วยเธอ ไม่ต้องห่วง ฉันจะช่วยคุณ แล้วเธออยู่ที่ไหนอ่ะ อืม เธออยู่บนทุ่งหญ้า เธอกำลังหนี พยายามจับนกคอมบีอยู่ จับเจ้าตัวคอมบีอยู่ นะฮะ แต่มันไกลเกินควร อืม แต่เอาชนะตรงนั้นได้ให้ได้ Saiber ได้รับ Infinite Candy แต่จะได้ตาม level cap ของเรา อือหือ เหมือนภาพ mystical อ่า สักอย่างหนึ่งเลย โอเค เอาละ เรามี Pokemon ชั่วร้ายต้องจัดการให้ได้ นี่คือโปเกมอน โอเค เกตบอลด้วย ไป let's go ไปเลย ไปช่วยลักกี้กัน เอา Oran Berry ไป เบอร์รี่ลูกใหญ่ แล้วก็ Max Repel ด้วย นะครับผม ไป let's go นะอ่ะ Infinite Rare Candy อ่า use ตอนนี้ถึง อ่า level cap แล้วนะครับผม นี่คือของที่ได้ อ่า กิฟ โอเค ไม่มีเนาะ level cap เราอยู่ที่ห้านะครับผม นัว ได้ Peach Berry ยาแก้พิษ ถือ อ๋อโอเค โอเค นะครับผม ขอแนะนำนะครับผม โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจับโปเกมอนกันก่อนเนาะ ปอน โปเกมอน ผมว่าแมลงครับผม เราจะเข้าไปยังไงนะ มันพืชครับผม ปอน ปอน โปเกมอน ผมมันพืชครับ อืม เมื่อกี้ไม่ได้อ่านซะด้วยดิ คาตาปี้ อ่ะ ปอน โปเกมอน เมื่อกี้เขาว่าอะไรนะ อ๋อ มีอะไรได้คะแนนนะ เฮ้ย โอ โอนิฟนะครับผม โปเกมอนเจนเก้าเลยนะฮะ มีโปเกมอนใหม่เกิน อ่า โปเกมอน เป็นไง คนอื่น เนื้อเรื่องรีบไปได้ไหม เราไม่รีบอะ เราจับมอนก่อน โอ้โห เฮ้ย Quick Attack Quick Attack โปเกมอน โปเกมอน ธาตุพืชครับ เดี๋ยวเราขอไปฮิวก่อนเนาะ มีที่ฮิวป่ะ ที่ฮิว ที่ฮิว เนี่ย ลัคกี้ เรียบร้อยหรอ เร็วจัง เออ อ่ะ Infinite Rare Candy นะฮะ โอ้ ได้ถึง level cap เลยนะฮะ อ่ะโอเค อ่ะ <laughs> ได้เลยพี่ดินแลคดี้เลยครับ นี่ไปไหนอ่ะ ไม่มีเนาะ โอเค นี่แหละ เฮ้ย อ๋อมีคนแถวนี้เพียบเลย โอ้ปรับมุมกล้องด้วยเฮ้ย เฮ้ยมีพงหญ้าตรงนี้ด้วย เออ โอ้มันสายฟ้าครับ จัวเสร็จเราละ นี่โดรันฮะ จับครับ โปเกมอนพิษนะครับผม แมลงฮะ จับครับ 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 เฮ้ย เออแมลงพิษ เปลี่ยนจากมอดแมลงครับ แมลงพืชนะครับผม อืม ไม่มีม่อนน้ำหรอ สายฟ้าครับผม แมลงแมลงพืชอีกแล้วครับ ขยันฟิวชั่นกับพืชเหลือเกินแมลงเนี่ย ไม่มีครับผมซ้ำครับ อันนี้ก็แมลงฮะอ้าวแตกเลยคราวนี้ นี่โดรันฮะ โอเค โปเกบอลครับโปเกบอลครับ ไม่มีอะไรแล้วเออ สวัสดีครับ ฮิวก่อนฮิวก่อน เอ่อเปลี่ยนมอนได้ไหม เปลี่ยนโปเกมอนในทีมได้ไหมไม่ได้เนาะ ยังไม่เจอโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับผม มี พี ซี ไหมนะ ศาสตราจารย์ ไม่มีอะเนาะเออ มันน่าจะมีเมนูเปลี่ยนมอนมั่ง ไม่มีนะฮะ ต้องรอเจอ พี ซี ก่อนเนาะไม่มีพงหญ้าตรงนี้ด้วย ตัวนี้จะเป็นนกส่วนใหญ่ จับ นกเพียบเลยครับตัวนี้ จับ ต้องมีกำลังไว้เยอะ ตอนนี้เป็นนกไฟ ดีอีกตัวหนึ่ง ได้มอนไฟมาละขาดน้ำครับ ขาดโปเกมอนน้ำ อ๋อมีอยู่แล้วนี่หว่า เออครบแล้วนี่หว่า โปเกมอนเริ่มต้นเราไงโปเกมอนน้ำ โอเคนะครับผมอ่ะก็น่าจะจับครบละ เดี๋ยวเปลี่ยน skill กันก่อนเนาะ ฟ็อกโก switch skill ปอนขึ้น skill Quick Attack เลื่อน โอเค ไป let's go มาจะไปกับพี่อย่างนั้นเหรอ โอดีเนียล อืม Quick Attack ล่วงเลย จับม่อนไม่ได้เลยนะ เอา ไม่ได้วะ เอาวะเออดูสู้กันไป แมลงแมลง ไปสติง ไปสั้น เอาวะ อ่ามี Electro Wave ด้วยเว้ย เออ เอาวะ ไม่มีท่าโจมตี โอ้ชนะละ นะหอบขึ้นเลยเออ เออ เฮ้ยเสียดายเราเปลี่ยนมอนไม่ได้อะ อืมไม่มีที่เปลี่ยนมอนจริงหรอ ไม่มีฮะ โอเค เดี๋ยวก่อน อ่าไอ้ ฉันลืมไปเทรนเนอร์ชอบมาแถวนี้เพื่อต่อสู้ อืม คุณเห็นเทรนเนอร์คนนี้ไหมทิมมี่เขาจะไปต่อสู้สองต่อสองเท่านั้น อืม อ่าโอเคครับ ฉันหวังว่าจะช่วยของเธอได้ ตื้อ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  สวัสดีครับ ต้องผ่านจิมมี่ไปไหมจิมมี่โอเค มา Water Gun นะผม อันนี้ก็ Tackle แล้วกันฮะ อืมฮึฮึฮึ โอเค Water Gun อ่าเปลี่ยนจิตแล้ว ก็มีแต่ดูดเลือดนะ เอาละพืชพระแมลง ศึกพืชแมลง ไปไปฮิว เปลี่ยนม่อนไม่ได้เสียดาย จับม่อนมาตั้งตั้งเยอะแยะนะผมแต่เปลี่ยนไม่ได้ฮะ โอเค เฮ้ยน้องหมู มาเถอะกัน จับเลยครับ หมูลีลีชก อ่า ไม่จับหรอ มีแล้ว คิโมริ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรฮะตรงนี้ เจอแล้วเป้าหมายของเรา อยู่ข้างล่างนู่นฮะ ไปจับคอมบีไหม อ่ะ Water Gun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  Poison Sting ลูกทุ่ง ดูดเลือด ดูดเลือด เรียบร้อยกลับไปฮิว เออ ถอย ดูดเลือดดูดเลือด โปเกมอน กลับไปฮิว ชึบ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  ชึบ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  โอเคฮิวเสร็จแล้ว จะได้เปลี่ยนมอนไม่ได้เนาะ จับมาตั้งเยอะ ช่วยเลยบิ นี่ไงช่วยเด็กครับผม Let's Battle versus ฮะ คนคนประหลาด ทำลายน้องสาว โอ้ติดพิษคู่เลยว่ะ ชิบหายละ อืม เฮ้ยร่างอะไรเนี่ย Water Gun ครับ ติดพิษคู่เลยนะครับผม สู้ไหวปะเนี่ย ไม่น่าไหวฮะ ดูดิครับต่อปีมา ทำไมแบบพื้นมันติดพิษหมดเลยวะ โอ้มอนพืชเพียบเลย เปลี่ยนมอนมาปุ๊บคือโดนเลยอะ ว่า ชนะว่ะ เน้นจำนวน เออ ตำรวจมาช่วยแล้ว โอเค let's go ตอนนี้เร็วครับ แคปอยู่ที่เจ็ด อ๋อ เร็วเจ็ดนะครับผม กายล่างครับ ฮึบ กายล่างเหมือนกันครับ เมตาพอดนะครับผม เวลเจ็ด โอเค let's go จะมีปีป่าด้วยว่ะ ผมมันเทพขนาดนี้จะไม่จับได้ไง โอ้ล่วง อะ <laughs> เถอะเว้ย ออกมา ปึ๊บ มัน มัน มันไม่รีเหรอ อ๋อ มันรีเรื่อยๆนะ มันมาจับเมื่อไหร่ก็ได้แหละ ตอนนี้กลับเมืองไปก่อน เข้าเนื้อเรื่องนะฮะ Saiber ไอริสนะครับผม ฉันมีชื่อว่าสตีเฟน ฉันมาจาก อ่า ทวีปโฮเอ็นที่แสนห่างไกล นะครับผม แล้วไม่เจอกันที่ทวีป Iridium อืม อ่ะ เหมืองอยู่ทางทิศตะวันออกนะ พวกเขาถูกทิ้งร้างไว้นานแล้ว อืม พื้นที่ดังกล่าวนะทำลายธรรมชาติไว้เกือบทั้งหมดอย่างน่าเศร้า นะฮะ <coughs> อ่า สิ่งที่เหลืออยู่เป็นเพียงเปลือกแห่งความรุ่งโรจน์ในอดีต อืม อย่างไรก็ตามสถานที่นี้ยังเป็นสถานที่ที่คุ้มค่าการสำรวจและการ อ่า เทรน training ทั้งสองคน จะเป็นเทรนเนอร์ทำไมไม่ลองดูล่ะ ไปแน่นอนครับ นะฮะ แล้ว แล้วเจอกันใหม่ โอเค นะฮะ ฟังดูเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้พบ Pokemon ตัวใหม่นะ อืม ไปค้นหากันเถอะ คุณควรมาด้วยไหม หรือต้องขยายทีมของคุณด้วย ไป ขอฮิวก่อนเนาะ อ่า ฟื้บ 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 โอเค ได้สำหรับคลิปนี้ไว้ได้เพียงแค่นี้ เจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม เซฟนานจัด